ดูดวงชาวราศีตุลนะคะ ในเดือนตุลาคม 68 นี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ดูเรื่องงาน
เสียงลูกค้าไม่ชัด เสียงเราเบาเกินไป ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป VT Headset ชุดหูฟังสำหรับ Contact Center โดยเฉพาะ ไมโครโฟนตัดเสียงรบกวนรอบข้างลูกค้าได้ยินคุณอย่างชัดเจน ดีไซน์สวยน้ำหนักเบา สวมใส่สบายตลอดทั้งวัน คุณภาพเสียงคมชัดระดับ HD รองรับการใช้งานทุกแพลตฟอร์ม ใช้ได้กับโทรศัพท์ IP Softphone Microsoft Teams Zoom และสมาร์ทโฟนทุกยี่ห้อ ทนทานคุ้มค่า อายุการใช้งานยาวนานไม่ต้องเปลี่ยนบ่อย เหมาะสำหรับงาน Contact Center ฝ่ายขาย งานออนไลน์ และทุกกิจกรรมที่ต้องการการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ เปลี่ยนประสบการณ์การทำงานของคุณในวันนี้ให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม ด้วย VT Headset เสียงคมชัดรองรับทุกการสื่อสาร สอบถามสั่งซื้อสินค้าได้ที่ www.ecocomshop.net โทร 063-269-6364
เรื่องงานเดือนนี้นะคะ ดูแล้วค่อนข้างดีนะคะ งานจะเป็นงานที่ทำงานเป็นทีมได้อย่างดี มีการเฉลิมฉลองนะคะ มีการทานอาหารเลี้ยงกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีการฉลองความสำเร็จกันเดือนนี้จะเป็นเดือนที่ดีในเรื่องของงานนะคะ ต่อมาเรื่องการเงิน การเงินในดีๆนะคะ อาจารย์อยากจะให้ท่านระวังเรื่องการเงินดีๆนะคะ เรื่องของ มันจะมีเรื่องของการทำงานที่มันไม่สอดคล้องกับเรื่องเงินนะคะ งานหนักงานเหนื่อยนะคะ แต่ว่าเงินเนี่ยไม่ค่อยสอดคล้องกับเรื่อง ที่เราจะได้รับเนาะ แล้วก็ประกอบกับมันจะมีเรื่องของรายจ่ายที่มันค่อนข้างเยอะนะคะ มีภาระที่ต้องดูแลหลายสิ่งหลายอย่าง ทำให้เดือนนี้เงินอาจจะต้องมีเรื่องของความขัดข้องนิดหน่อยนะคะ แต่ก็บริหารไปได้ด้วยดี ต่อมาเรื่องความรัก ความรักเดือนนี้นะคะ ก็อาจจะมีความที่ ห่างเหินกันนะคะ การที่เราอาจจะโฟกัสในเรื่องของงาน ทุ่มเทเกี่ยวกับงานค่อนข้างเยอะนะคะ เดือนนี้เลยทำให้ความรักไม่ค่อยหวานแหววสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่า ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร มีการ เขาเรียกว่าเข้าอกเข้าใจกันอย่างดีนะคะ ก็ดูแล้ว ก็ยังประคับประคองไปได้ด้วยดีนะคะ
หากคุณกำลังมองหาระบบโทรศัพท์ที่ช่วยแก้ปัญหาให้คุณดังนี้ ลดค่าโทรศัพท์ บันทึกเสียงสนทนาทุกคู่สาย เพิ่มหรือลดคู่สายภายนอกและภายในได้อย่างง่ายดาย เชื่อมต่อเบอร์ 02 และเบอร์โทรศัพท์มือถือ EcoCall คือโซลูชันระบบโทรศัพท์อัจฉริยะสำหรับธุรกิจที่ต้องการเพิ่มประสิทธิภาพของทีมขาย การบริการลูกค้าและลดค่าใช้จ่ายในองค์กร เริ่มต้นเพียงเดือนละ 1,000 บาท ก็มีระบบโทรศัพท์ที่ช่วยให้ธุรกิจของคุณก้าวล้ำกว่าใคร ปรึกษาฟรีโทร 0632698988 EcoCall เราช่วยคุณประหยัดมากกว่าค่าโทรศัพท์